สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันความประทับใจตัวนี้เลยค่ะ ageLOC Transformation Set นะคะของ Nu Skin นะคะเราประทับใจมากเลยค่ะ เพราะตั้งแต่ก่อนที่เราเริ่มใช้เนี่ยจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยรันเพิ่งกลับจากฮาวายนะคะ ไปเล่นเซิร์ฟมา ซึ่งระหว่างที่เราเล่นเซิร์ฟเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสใช่ไหมคะที่จะได้เติมกันแดดระหว่างที่เราเล่นเพราะเราอยู่ในน้ำก็กลับมาก็เลยได้ของแถมมาหน้าดำมากนะคะ แล้วก็กร้านคือจับไปรู้สึกเลยว่าหน้าหยาบแต่ตั้งแต่ใช้ตัวนี้ครั้งแรกนะ รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยหน้าเนียนอ่ะหน้านุ่มมากรู้สึกเฮ้ยเหมือนเวอร์แต่แบบหน้านุ่มมากอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นนะ แต่เราก็ไม่อยากคิดไปเองเนาะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือไม่ใช่แค่เราไงที่เห็น ตามที่เขาโฆษณาไว้เลยค่ะ7วันเห็นผลแน่นอนนะคะ ก็รันจำได้ว่ารันใช้ไปถึงวันที่7พี่ที่ออฟฟิศอะค่ะ เดินผ่านโต๊ะทำงาน ถึงขั้นต้องเดินย้อนกลับมาใหม่ว่าแบบน้องรันไปทำอะไรมา หน้าดีขึ้นอ่ะ หน้าแบบหน้าใสเชียวอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราไปเข้าห้องน้ำออกมาล้างมือ น้องที่ล้างมือข้างกันน่ะ ก็ทักแบบพี่รันคะ พี่รันไปทำอะไรมา หน้าดีขึ้นน่ะ หน้าโอเคเลย หน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ย หน้าสวยจังวันนี้ เราก็ดีใจกลับบ้านไปเล่าให้สามีฟัง เนี่ยยูรู้ไหมวันนี้มีคนมาทักไอตั้ง2คนเนี่ยว่าไอสวยขึ้นหน้าดีอะไรเงี้ย สามีนิ่งไปแป๊บนึงแล้วหันกลับมาแบบเออไอก็จะถามยูเหมือนกันว่ายูไปทำอะไรมาแบบหน้ายูนุ่มขึ้นอ่ะเนียนขึ้นแล้วสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราประทับใจมากเพราะว่าสามีคือคนที่เห็นหน้ากันทุกวันเจอกันทุกวันยังเห็นถึงความแตกต่างเลยอ่ะ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย ต้องลองเลยไม่ลองไม่ได้เลยค่ะรันแนะนำมากๆเลยค่ะ ประทับใจสุดๆ ageLOC Transformation ค่ะ